I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
สวัสดีครับ พบกันใน EP 22 นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม Google Data Studio นะครับ ในการเชื่อมกับตัวฐานข้อมูลที่เป็น MySQL นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบกันเลยนะครับ จากระบบเดิมนะครับ เป็นระบบรับสมัครนักเรียนนักศึกษานะครับของวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะครับ ตัวฐานข้อมูลเราได้ใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม MySQL นะครับ จากระบบรายงานสถิติเดิมนะครับ ดังภาพ ก็เขียนด้วยตัว PHP นะครับ เพื่อใช้ในการรายงานสถิติการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคอุบลนะครับ ในวันนี้เราจะมาใช้ตัวโปรแกรมในส่วนของตัว Data Studio เองของ Google นะครับ เพื่อทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล มาทำในเป็นระบบที่ใช้ในการ report นะครับ รายงานเพื่อนำเสนอในส่วนของผู้บริหารนะครับ หรือนำเสนอในส่วนของตัวที่เป็นเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูระบบกันเลยนะครับ ผมเข้ามาในส่วนของตัว Data Studio นะครับ คลิกเข้ามาในระบบนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะทำการสร้างตัว Data Studio ชิ้นใหม่นะครับ คลิกรายงานว่างเปล่า เลือกแหล่งข้อมูลที่เราจะทำการเชื่อมนะครับ ใน EP ที่ผ่านมาเราทำการเชื่อมฐานข้อมูลที่เป็น Google Sheet นะครับ ในวันนี้เราจะมาเชื่อมกับฐานข้อมูลที่เป็น MySQL นะครับ ผมทำการคลิกเชื่อมฐานข้อมูลที่เป็น MySQL นะครับ ใส่หมายเลข IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านของฐานข้อมูลนะครับ ทำการตรวจสอบสิทธิ์การเข้าถึง ถ้าในกรณีที่ใส่ชื่อ host นะครับ และถ้าในกรณีที่ใส่ชื่อ host และรหัสผ่านถูกต้องนะครับ เราก็จะมองเห็นตารางที่อยู่ภายใน ในส่วนนี้ผมเลือกตารางที่จะนำมาในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ในส่วนของตัวแผนกวิชานะครับ คลิกเลือกแล้วมาคลิกที่เพิ่มนะครับ เราจะได้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อใช้ในการนำเสนอนะครับ ในส่วนของรายงานผู้ ลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะครับของวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เดี๋ยวลองมาปรับแต่งธีมกันดูนะครับ ผมลองเปลี่ยนธีมนะครับ เปลี่ยนธีมเป็นสีดำนะครับ เป็นดาวเลอร์ แล้วมาปรับเปลี่ยนข้อมูลในส่วนนี้ ในรายการรับนะครับ ให้เป็นรับนักเรียนเฉพาะ ให้แสดงเฉพาะระดับปวช นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับจาก Deep Level เป็น Deep ID นะครับ เป็น Deep ID เป็น Deep Name นะครับ Deep Name ขอโทษนะครับ แสดงชื่อแผนกวิชานะครับ ตอนนี้แสดงเป็นชื่อแผนกวิชา
eToro แพลตฟอร์มการซื้อขายเพื่อสังคม
เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหัวข้อนะครับแล้วเปลี่ยนตัวนี้เป็นจำนวนนะครับ
ไลฟ์แบบ ซื้อขายแบบ
จำนวนนับ
เทคโนโลยี
ทำการกรองนะครับทำการกรองในระบบฐานข้อมูลระบบรับสมัครนะครับ ผมจะทำการตั้งรหัสวิชานะครับ ระดับปวชเป็น
วิธีการใช้
หมายเลข 1001 นะครับ ถ้าเป็นปวส 1002 ถ้าเป็นปวสม.6 นะครับ ก็เป็น 1003 นะครับ เราทำการกรองนะครับ กรองตัว Data โดยการมาที่ ในส่วนของการใช้ตัวกรองนะครับ
และจดพอร์ตการ
ส่วนของการใช้ตัวกรองนะครับ
และจำนวน
ให้คลิกเพิ่มตัวกรอง
ที่ 2 เลือกเทรดเดอร์ที่คุณต้องการ
แล้วเลือกการกรอง กรองจาก
ที่คุณต้องการลงทุน
รหัสสาขาวิชานะครับ โดยมีเงื่อนไขคือตั้งแต่
สามารถกระจาย
1,100 จนถึง 1,200 นะครับ
ลอกนักลงทุนหลาย
ตัวนี้คือลักษณะการกรองนะครับ กรองตามรหัสวิชา
คุณสามารถใช้บัญชีเดียวในการ
รหัสสาขาวิชานะครับ
จากประเทศนิวยอร์ก ลอนดอน และฮ่องกงเป็นต้น การลงทุนในตลาดการเงิน
ในระดับชั้นปวช ของวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีเองมีด้วยกัน 10 สาขาวิชา นะครับ แต่จำนวนยอดรับ เขาจะยังไม่แสดงนะครับ เรามาเปลี่ยนตัวยอดรับจำนวนในส่วนนี้นะครับ เป็นเคล้านะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้คือยอดรับรวมนะครับ ST ดิน ทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ตารางที่ใช้ในการนำเสนอ เราได้ระดับชั้นปวชแล้วนะครับ ใส่ข้อความ ยอดรับ ระดับชั้น ปวช นะครับ ถัดมาผมจะมาทำการ เลือกนะครับตัว Data เป็นแผนภูมิแบบโดนัทนะครับ เพื่อแสดงด้านล่าง ในส่วนของแผนภูมิแบบโดนัท นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน แต่เราต้องมาเพิ่มตัวกรองแผนภูมิแบบโดนัทนะครับ ก็คือ เราจะกรองให้แสดงเฉพาะระดับชั้นปวช ก็เป็น div id เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเงื่อนไขระหว่างตั้งแต่ 1100 นะครับ จนถึง 1200 บันทึกนะครับ เราได้ระดับชั้นปวช นะครับ ถัดมาเราจะเพิ่มแผนภูมิในส่วนของปวส ผมก็แสดงเป็นโดนัท เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็น div name เหมือนเดิมนะครับ เขา ใช้ตัวกรองนะครับ ตัวกรอง ทำการกรองจากระดับปวสคือเป็น dev id นะครับ 1200 นะครับ จนถึง 1300 ปวสม.6 นะครับ ก็จะแสดงสาขา ดังนี้นะครับตามตัวอย่าง เดี๋ยวเราลอง ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ถัดมานะครับ เราจะมาทดลองใช้ในส่วนของตัวนับจำนวนยอดรับนะครับ นับจำนวนยอดรับ เพิ่มแผนภูมินะครับ ในส่วนนี้เป็นตารางสถิติสรุปนะครับ สรุปสถิติ ผมบอกว่ายอดเด็กนักเรียนรับรวมทั้งหมด นะครับ ผมเปลี่ยนยอดรวมนะครับ เป็น record count นะครับ เป็น dev total std นะครับ 1,700 คนนะครับ ยอดรวมก็เปลี่ยนข้อความที่แสดงนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยน ข้อมูลได้ตามความเหมาะสมนะครับของระบบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดึงกราฟเป็นกราฟเส้นกันดูนะครับเป็นกราฟเส้น ตาม วันเวลาที่สมัครนะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ผมลองเปลี่ยนข้อมูลเป็น ตามวันที่นะครับ ข้อมูลผิดพลาดนะครับ เพิ่มแหล่งข้อมูลนะครับเลือกแหล่งข้อมูลใหม่นะครับตามตารางที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ ได้แล้วครับ บันทึกนะครับ ผมเปลี่ยน แหล่งข้อมูลนะครับ B date นะครับ ตัวตารางจะสับสนนิดหน่อยนะครับตารางจะสับสนนิดหน่อย นะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการดึงข้อมูลนะครับจะเป็นการดึงข้อมูลวันที่รับสมัครนะครับวันที่รับสมัครเราสามารถเก็บช่วงวันที่รับสมัครได้นะครับ เราสามารถเก็บช่วงวันที่รับสมัครได้ นะครับว่าเราต้องการจะ ดึงวันที่รับสมัครจากวันไหนถึงวันไหนนะครับ โดยการกำหนดช่วงวันที่รับสมัครนะครับ อย่างเช่น ใส่เข้าไปในส่วนของตัวกรองนะครับ ตัวกรอง ผมบอกว่ารับสมัครแต่วันที่1นะครับ เมษายนถึง 31 พฤษภานะครับ ดังภาพนะครับ โดยเราสามารถเลือกในส่วนของตัวกรองแบบกำหนดเองได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ กำหนดช่วงวันที่อัตโนมัตินะครับ สำหรับการเรียกใช้งานในส่วนของตัว Google Data Studio ในการเชื่อมฐานข้อมูล MySQL ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้แล้วลืมตั้งชื่อนะครับ ระบบ รายงานนะครับ สถิติการรับสมัคร นักศึกษา นะครับ วิทยาลัย เทคนิคอุบลราชธานี หลังจากเรา ทดลองแล้วนะครับ ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการ เราก็มาเรียกในส่วนของตัว แสดงผลนะครับ การแสดงผลนะครับ แล้วทำการแชร์นะครับ ส่วนเรื่องการแชร์ผมอธิบายไปแล้วใน EP ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูในส่วนของสถิติที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับ ระบบรับสมัครนะครับ นักเรียนนักศึกษาออนไลน์วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้เป็นของระดับปวชนะครับ เป็นกราฟโดนัท จำนวนนักศึกษาที่รับสมัครของปีนี้ยอดละ 2,100 คนนะครับ ปวช 785 ปวส สายตรง 394 นะครับ ตัวนี้ข้อมูลผิดนิดนึงนะครับ ผมยังไม่ได้กรองนะครับ ตัวนี้ก็คือยอดวันรับสมัคร สังเกตว่าวันแรกที่เปิดรับสมัครเด็กจะเข้ามาเยอะมากนะครับ สำหรับใน EP นี้ก็ขอจบเรื่องการเชื่อมต่อกับ ฐานข้อมูล MySQL ด้วยโปรแกรม Google Data Studio ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ